ใครเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย หูจะแตก มาเราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนในทีมในแต่ละประเภทกันเลย ประเภทที่หนึ่งขี้ระแวง ประเภทที่สองบ้าพลัง
ฉันชอบนารูโตะ
ประเภทที่สามดูโอก็ไอพวกที่ชอบไปเป็นคู่นั่นแหละ ประเภทสุดท้ายแข็งแกร่งและข้อมูลไม่มี
ไปกันแล้วไปแล้ว
แต่ถ้าว่าผมน่ะ ไม่มีในประเภทพวกนั้นเลย
อ๋อ ฆาตกร ฆาตกรจะมาฆ่าฉันหรือเปล่าเสียงอะไรเมื่อกี้ เรียก quest ขับยานขับยานขับยานตอนนี้ทำให้เสร็จก่อนฆาตกรจะมากินฉันเนี่ย
Hello, motherfucker.
นี่มันเพลงอะไรอ่ะ อ้าวได้สักทีเฮ้ย
มานี่เลย
เดี๋ยว
สวัสดีฉันเป็นนินจา เอาละเอาจ้าอุยโย มาแล้วจ้าว้าทำ quest แล้วจะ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 จัดการเลย สุดยอดไปละ อ้าวไฟฟ้ากันละกระสุนวงจักร ส่วนอันสุดท้ายคือแก impostor
นายเรียกฉันเหรอ
คาถาแยกร่างเย่
ฮะทำได้แค่นี้เองเหรอส่วนฉันน่ะคาถาเฮือตาวิเศษเห็นนะ ปิดออกซิเจนไงล่ะ
แกขี้โกงนี่
นี่ฉันเป็นฆาตกรนะเฟ้ยไม่ใช่พระไอ้หำ
เราไปเดินเล่นกันเถอะค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะทำ quest ก่อนนะเฮ้ยจืบ
โอเคแต่ฉันทำฮะแล้วทำไมไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ
โอ้ใจเย็นนะเพื่อนแล้วจะเอาไงต่อ
ช่างมัน
ลอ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  นายดูหลังฉันด้วยนะฉันทำ quest แป๊บหนึ่ง
ได้สิโอเคเลย
อ๋ออันนี้มันต้องหนึ่งสองสามสี่อืมโอเคทำไปเรื่อยค่อยๆทำไปเราต้องสายชิวๆไว้แล้วก็ quest ไฟฟ้า
นี่แกไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ยฉันอยู่นี่นะ โอ้ยโง่อะไอ้มัวแต่ทาง quest ไม่ดูตาหาเลยเลย
เขาขอโทษ เอาล่ะทีนี้ก็เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ทว่า มัน ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาโปรดติดตามตอนต่อไปที่สำคัญอย่าลืมไปดูต้นฉบับด้วยล่ะ